ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนอยู่ทุกๆบอนทุกๆประเทศเนาะพี่น้องพบพ้อกันยามเช้าๆกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา มื้อนี้พบพ้อกับ ครอบครัวของคอมมี่คือเก่าพี่น้องมาตัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ตอนประมาณสามโมงกว่าๆฝนเทลงมาแห้งขนาดเลย และมาถึงตอนเช้ามื้อนี้ ก็ยังตกลิ้นอยู่พี่น้อง บรรยากาศทงไห่ทงนากบเขียดฮ้องระงมระงายพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ อ่าฝนบ่ได้ตกมาประมาณอาทิตย์กว่าอยากเข้าสองอาทิตย์เนาะ กบเขียด ผู้คนสัตว์สาวาสิ่งและก็ต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ต่างก็พากัน ชื่นชมน้ำฝนพี่น้อง และก็เป็นความดีอกดีใจของชาวไร่ชาวนาเฮาที่จะมีน้ำดำไร่ดำนาต่อไปเนาะ สำหรับเช้านี้แม่น้องคอมก็ สิพาพี่พาน้อง ลงทงลงท่าลงไร่ลงนาคือเก่า เพราะว่าแม่น้องคอมเองก็ได้ดำไร่ดำนามาแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันแล้วเทื่อ ดำฮอดขั้นใดเบิดกาจักตาเดี๋ยวไปหาไปชมนำกันพี่น้อง ก่อนสิลงไร่ลงนามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย สิเอาข้าวเอาน้ำลงไปกินน้ำเพราะว่าฝนตกก็เลยบ่อยากขึ้นอยากลงหลายเทื่อเนาะตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นกำลังสวยข้าวให้ ส่วนแม่คอมเองก็หุงหาอาหารพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลงไปกินอยู่ทงไร่ทงนาเนาะ เมนูกุ้งพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่กะเกียมข้าวปลาอาหารแล้วเนาะพี่น้องแม่น้องคอมก็ลงสู่ทงไร่ทงนา เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันว่ามื้อนี้ พวกเราจะดำนาลกกาได้ หลายปานใดเนาะพี่น้องในระยะที่ ดำไร่ดำนาหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาโอ้ยฝนก็ได้พี่น้องเอ้ยตกลินงัวเพิ่นก็หนาว เดี๋ยวสิให้พ่อคอมเพิ่นขึ้นมาปล่อยเพราะว่าแม่น้องคอม อันน่ะ หาบข้าวหาบน้ำลงไปวางไว้แล้วแต่ว่า โง่ขึ้นมาอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งก่อนว่าแม่น้องคอมดำนาฮอดไสเนาะ ส่วนงัวก็ประมาณสวยๆจักหน้อยจังปล่อยเพราะว่าปล่อยแต่เช้าหลายก็ มันยังเปียกเปื้อนเด้พี่น้องดำนาได้ทิศหนึ่งก็นี่ล่ะ หากะเบิดก้าหนึ่งตาเนาะ เด้ตายาวนี่หากะเบิดตาหนึ่ง คือว่าดำนี่ก็จ้างคนดำแหน่จ้างคนลกก้าแหน่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าพ่อคอมเพิ่นไปหาเห็ดเนาะ ส่วนเห็ดฮ้อนบอนเบี้ยที่เฮาได้มาเนาะ ผู้ใดที่มาดำนามาลกก้า บ่ว่าสิมาซอยหรือมารับจ้างเฮาก็ เอาออกมาปรุงแต่งอาหารให้เพิ่นและหลังจากที่เพิ่น ขึ้นจากหน้าไร่หน้านา กลับบ้านกลับเรือนก็แม่นได้ แบ่งเห็ดให้เพิ่นเมื่อเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่เรือนนำอีก พี่น้องเอ้ยเห็ดฮ้อนที่หาได้ก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายออกคลิป เพราะว่าโทรศัพท์เฮาหน่วยเดียว พอคอมถือไปหาเห็ดแล้วก็แล้วหั้นนะ ตอนแบ่งตอนปันก็บ่ได้ถ่ายคลิปดอกแม่น้องคอมก็ได้ ก้าก็ยังอยู่สามตาพี่น้องตัวบ่ทันได้ลกตัวนี้เป็นของปลาโมเนาะนี่เด้นี่ สองตานี่เพิ่นก็บ่ทันได้มาลกเทื่อ บรรยากาศฝนตกรินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ กะดำนาก็ได้หลายไร่เติบแหละแต่บ่ทันได้ครึ่งดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันน่ะช่วงที่ได้จ้างคนน่ะได้จ้างคนดำมื้อหนึ่งได้นาสามไร่จ้างคนดำหั้นเนาะ แล้วก็จ้างลกก้า ส่วนที่เหลือก็แม่นจ้างลกก้าแล้วก็ดำเองสองผัวเมีย มื้อใดพ่อคอมไปหาเห็ดก็แม่น้องคอมดำผู้เดียว มื้อใดแม่น้องคอมไปเวียกก็พ่อคอมดำผู้เดียวแบบนี้นะ สรุปแล้วก็ เฮ็ดนาสองคนแต่ก็ <laughs> บ่ได้ค่อยดำพร้อมกันจักเทื่อ คันผัวอยู่ผัวเฮ็ดผู้เดียวเมียอยู่เมียเฮ็ดผู้เดียวแบบนี้นะ ปันเวียกกันไป เฮ็ดจั่งใดล่ะเห็ดก็อยากหาพี่น้องหามาไว้ พอได้อยู่ได้กิน พอได้ให้เอื้อยให้น้องผู้มาดำไร่ดำนานำ ได้กินได้เอาเมือกินอยู่เรือน คันผู้ใดบ่ได้มาดำไร่ดำนานำก็แม่น้องคอมก็บ่ได้แบ่งเพราะว่า เพราะว่าอันแบ่งให้ผู้ดำไร่ดำนาเบิดแล้ว เห็ดฮ้อนก็เนาะ ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ดก็ ในทุกๆคลิปที่เห็นนั่นล่ะแต่ว่าก็ขอโทษขออภัยนำที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์ เป็นทิศกว่าๆสองทิศเลยเนาะเพราะว่า ช่วงลงดำนาเฮ็ดเวียกนี่มันเมื่อยหลายค่ำมาก็เลย ร่างกายอ่อนเพลียก็หลับ ตื่นมายามมื้อเช้าก็สู้เวียกสู้งานต่อเนาะ แต่ก็แม่น้องคอมก็สิทยอยทยอยตอบนำหลังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้ตามข้อยน้อยใจว่าบ่ตอบคอมเมนต์เด้เนาะ สิ ตอบอยู่พี่น้องแต่ว่าจะตอบช้าแหน่ช่วงนี้เพราะว่าเราเฮ็ดเวียก ป้าสะออนเฮ็ดพอคอมไปหาน่ะพี่น้อง ได้หลายไดแต่ว่าเฮาก็คือเว้าหั้นแหละ แบ่งปันให้ผู้เพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยก็พอดีเฮ็ดสู่เพิ่นกินแหน่เมื่อเฮือนเมื่อซานก็แบ่งให้เพิ่นแหน่ผู้เพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยเนาะก็เว้าสู่ฟังพี่น้องบ่ได้อ้างดอก <laughs> บ่ได้อ้างเฮ็ดหลาย นี่พอคอมเพิ่นก็ลงมาแต่เช้าๆบนดำนาสิแล้วเป็นไห้เลยเด้นี่ ลงมาแต่เช้าอีหลีรอ ก่อนหมู่แข่งพ้นดำนาแต่เช้าเลยเอาเดี๋ยวแม่น้องคอมก็สิลงดำไห้ดำนาก่อนพี่น้องนี่หาบสัมภาระมาตั้งไว้อยู่ในนี่ดำนาแล้วไห้นี่จังสิขึ้นกินข้าวเช้าพี่น้องเรียบร้อยพี่น้องหน้าไห้นี่ ตอนนี้พอคอมก็ขึ้นไปปล่อยงัวแล้ว เดี๋ยวไปแต่งผ้าขาวถาพอคอมกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกัน หลังจากที่แม่ค่อมเพิ่นเว้าไปก่อนเพิ่นว่าสิมาแต่งพาข้าวถาพ่อค่อมแต่สุดท้ายพ่อค่อมสิได้แต่งพาข้าวถาแม่ค่อมพี่น้องแล้วก็สิกินทาพร้อมพี่น้องเนี่ยตอนนี้เพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเพิ่นเว้าตอนเพิ่นสิขึ้นไปเพิ่นว่าสิมาแต่งพาข้าวพาข้าวถาพ่อค่อมเพิ่นว่าถ่ายเป็นพ่อค่อมแต่งพาข้าวถาหลังจากที่พ่อค่อมขึ้นไปปล่อยงัวพ่อค่อมก็ไปอันเอาไว้เอาหมักจกแล้วก็เอาปุ๋ยลงมาหว่านใส่หน้าแล้วก็กระเทินมาฮอดหว่านปุ๋ยแล้วแล้วก็นี่แหละพี่น้องขึ้นมากินข้าวตอนนี้ก็สวยพี่น้องสวยเติบแล้ว
เก้าโมงปลายสิบโมงอะพี่น้อง
เก้าโมงตรงนี่แหละ
เก้าโมงตรงบ่
ก็สิปลายจังหน่อยตอนนั้นว่าตรงมามาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เที่ยงหน้าเฮาคือเก่าคือมืดแท้น่ะ
มื้อสะบ่
คือคือมัวๆสลัวสลัว
บ่นะตั้งเฮาดำพี่น้อง
เฮ้อ
แม่นบ่
กล้องสลัวเลยเถอะ
เขาตากแดดมาหลายมื้อเฮาดำพี่น้องบ่แม่นว่ามันมืดดอก
มามาพี่น้องเอ้ยมาเบิดสุขุสุคน
เพราะว่าหน้าตาก็ค่อนสวยพี่น้องตายังพรางอยู่
<laughs> จอเบิ่งแต่กล้องมันคือสลัวแท้สงสัยหน้ากล้องเปื้อน
แม่นบ่เป็นตาพรางบ่
<laughs>
ตายังโอบแล้วนี่
เมนูเฮามีหยังแหน่นี่
เมนูก็สิมีกุ้งแล้วก็ส้มเห็ดปวกแล้วก็แจ่วแล้วก็ปลาทูปลาทูพี่น้องปูท่าแล้วก็มะกล้วย
ก้อยกันหน่อยงามๆบานเพอเวอร์เอ้ยหน่อยนี่ติดขาไว้ทางหลังนี่ดอกง่ายกินข้าวที่มีพี่น้องมามามาเบิดทุกคน
อันนี้ก็ไม่เห็ดปวก
หาบ้านเนี่ย
ที่ หาว่านนี่พี่น้อง หมู่นี่โอ้ยเจ็บเจ็บสาหัสว่านนี่แตนลมว่าน <laughs> บูหังแตน มันสามสี่ โตพุ่นแหละตอด ใครคนต่อหลังพี่น้อง มันต่อตาที่ตาโปกว่านี้ ส่วนว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ ก็สิม่วนจักหน่อยพี่น้อง มี
นักห้องหลาย
นักร้องหลายเสียงสนั่นเนี่ย ส่วนในการกินข้าวนี่ก็ พอคอมกีบ่ได้กินคำใหญ่ดอกพี่น้องเพราะเขามักแค้นข้าว
ธรรมดาสามัญ
ธรรมดาคำน้อยๆพี่น้อง คำใหญ่โอ้ยแค้นข้าวมันก็สิอำลาในคลิปนี้แหละพี่น้อง
<laughs> กินข้าวแล้วสิไปจอบเห็ดปวกในดอนนี่พี่น้อง พอคอมไทยหน้าถา
มันตกออกไปจังเนาะ
ลงมา หาเห็ดปวกก็ต้องหาบ่อนที่เพิ่นเคยออกได้พี่น้อง บ่อนใดเพิ่นบ่เคยออกบ่หาก็ได้ เราต้องรู้จักจุด
คันบ่ดวงดีดีรอ ถ้าเราจากจุดเราก็ไปหาจอบเราก็พ้อพี่น้องคันเราแบบไปแบบเลาะหาหมู่มั่วซั่วไปแล้วก็โอ้ยแล้วแต่ดวง คันดวงดีก็พ้อพี่น้องคันดวงบ่ดีก็บ่เห็น
จ้างคนดำนาได้มื้อหนึ่ง สี่คน สี่คนกับ ผู้ที่สี่ก็มาแต่คาบเช้าคาบแลงก็ต้นงานพี่น้อง การหยง ส่วนว่าจ้างโลกาหั้นก็ได้ สามมื้อเนาะ
ครับผม
อืม มื้อที่หนึ่งหั้นได้ผู้หนึ่ง มื้อที่สองหั้นได้สามคน มื้อที่สามก็ได้ผู้หนึ่ง เนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยซักซ้าแหน่ดำนากะ อันเฮ็ดก็ได้หลายพี่น้องพอคอมไปหาน่ะก็คือแม่น้องคอมเว้าหั้นแหละผู้ใดมาก็ มาโลกาดำนาให้ก็ เขาเจ้ามารับจ้างหั้นนะ ก็เอามาเฮ็ดสู่เขาเจ้ากินแล้วก็ ยามเขาเจ้าเมื่อยามค่ำก็ปั่นเขาเจ้ามากินนำ
บ่ถึงขนาดว่าหลายๆดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ คันมันหลายนี่มันต้องเป็นศอกพู้นพี่น้อง อันนี้มันพอได้แต่พอกระตาเนี่ย
ดำหน้ากับป้านินบักลี่พี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดออกที่เฮ็ดเข้า
ที่ว่าป้านินบักลี่นะพอค่อมนะเพิ่นเขาป่าหาเฮ็ดแม่น้องค่อมผัดดำบัดพอค่อมอยู่แม่น้องค่อมบัดไปทางใหม่อีก สองคนเฮ็ดหน้าก็ ก็บ่ได้เฮ็ดพร้อมกันเนาะ บัดนี้เฮ็ดก็อยากออกแล้วคือสิได้พร้อมกันอยู่ดอกพี่น้องเลย แต่ก็บ่แน่แล้วเนาะพอค่อม
ว่า
เอามาฮอดนี้วิดีโอเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง จังไดก็ ฝากพี่ฝากน้องเบิดสุขุสุคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้สบายดี
โอ้ยหลอกกลุ่มกับท่านพี่น้องสบายดี
<laughs>